สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คุณผู้ชมคะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเย็น แล้วก็นำสัมภาระเก็บเข้าห้องพักของเราที่โรงแรมซาปาชาม ที่เมืองซาปาประเทศเวียดนามแล้วนะคะ เราก็จะออกไปสำรวจบรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองซาปากันค่ะทุกคน เราออกจากล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ซึ่งอยู่ที่ชั้นเก้านะคะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเขาเดินไปตามถนนประมาณสักห้านาทีค่ะ ก็จะถึงบริเวณซึ่งเป็นย่านการค้าอีกแห่งหนึ่งของเมืองซาปาค่ะ ที่บริเวณนี้นะคะก็จะมีโรงแรม มีร้านอาหาร มีร้านจำหน่ายสินค้า เอ่อ ของที่ระลึกมากมายเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ คืนนี้นะคะจะเป็นคืนที่มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวด้วยค่ะทุกคน บริเวณแถบนี้นะคะก็จะมีร้านค้าหลายร้านนะคะ ที่เขียนภาษาไทยด้วยนะคะทุกคน นั่นก็คือแสดงว่าเอ่อคงจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ เข้ามาท่องเที่ยวยังเมืองซาปากันพอสมควรเนาะ เขาถึงได้เขียนภาษาไทยกำกับไว้นะคะทุกคน เนื่องจากที่เมืองซาปานี้นะคะ เอ่อ จะเป็นเมืองที่มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีนะคะ เอ่อ บัวบุษบงก็สังเกตเห็นว่าสินค้าที่วางจำหน่าย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าประเภทเครื่องกันหนาวค่ะทุกคน ซึ่ง เอ่อ มีทั้งที่เป็น เอ่อ แบรนด์ท้องถิ่น แล้วก็ที่เป็นแบรนด์เนมค่ะทุกคนคะ ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วแต่ เอ่อ แล้วแต่ความชอบของนักท่องเที่ยวเลยค่ะ ไกด์ก็ได้อธิบายให้ เอ่อ พวกเราฟังนะคะว่าที่เมืองซาปานี้นะคะ จะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศนะคะ เข้ามาท่องเที่ยวตลอดทั้งปีเลยค่ะ อ่า โดยเฉพาะในช่วงที่เป็นฤดูหนาวนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหนาแน่นเป็นพิเศษเลยค่ะ บางครั้งนะคะ ที่พักที่เห็นอยู่มากมายนี้นะคะ ก็ไม่เพียงพอกับ เอ่อ จำนวนของนักท่องเที่ยวนะคะทุกคน แล้วก็ในบางปีนะคะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะ ก็อาจจะมีหิมะตกด้วยค่ะทุกคน บริเวณที่ท่านกำลังชมอยู่ณขณะนี้นะคะ จะเป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นมากเป็นพิเศษของเมืองซาปาเลยนะคะ เอ่อ เรียกว่าลานอเนกประสงค์ของเมืองซาปาค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้ ประชาชนชาวเวียดนามนะคะมาทำกิจกรรมกันใน ยามค่ำคืนด้วยนะคะและนอกจากนี้นะคะในบริเวณใกล้เคียงกันนี้นะคะก็จะเป็นที่ตั้งของโบสถ์คริสต์ซึ่งมีอายุเก่าแก่หลายร้อยปีค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอิน ที่ยอดฮิตของเมืองซาปานะคะแล้วก็ในบริเวณใกล้ๆเคียงกันนี้นะคะก็จะเป็นคล้ายๆตลาด night market นะคะเป็นตลาดนัดยามกลางคืนของเมืองซาปาค่ะ ดังนั้นนะคะนักท่องเที่ยวก็เลยหนาแน่นในบริเวณนี้เป็นพิเศษค่ะทุกคน ซึ่งที่ตลาด night market แห่งนี้นะคะก็จะมีสินค้าจำหน่ายหลากหลายค่ะทุกคนก็จะมีทั้งที่เป็นของใช้ของที่ระลึกนะคะแล้วก็เป็นร้านขายอาหารนะคะก็หนาแน่นอยู่ในบริเวณนี้นะคะก็จะคล้ายๆกับ แหล่งท่องเที่ยวนะคะของประเทศเราเหมือนกันนะคะทุกคน บัวบุษบงสังเกตนะคะว่ายิ่งดึกนะคะนักท่องเที่ยวก็ยิ่งเข้ามาในบริเวณนี้กันเยอะมากเลยค่ะทุกคนนี่นะคะสินค้าที่เขา ขายภายในบริเวณตลาด night market นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไกด์ได้ให้คำแนะนำแก่พวกเราว่า สินค้าที่วางขายอยู่ในตลาด night market แห่งนี้นะคะสามารถต่อรองราคาได้ค่ะทุกคน บัวบุษบงก็สังเกตดูนะคะเพื่อนๆบางคนนะคะที่ซื้อสินค้าจากตลาดแห่งนี้นะคะเขาสามารถต่อรองราคาได้เกินครึ่งของเอ่อราคาที่พ่อค้าแม่ค้าบอกเลยนะคะทุกคน ค่ะบัวบุษบงก็ได้เดินสำรวจนะคะ ราคาของสินค้าที่วางจำหน่ายอยู่ในบริเวณตลาดนี้นะคะ จำพวกที่เป็นเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายแล้วก็พวกงานที่เป็นงานฝีมือเช่นพวกกระเป๋าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เห็นว่าราคาของที่นี่นะคะ จะค่อนข้างมีราคาถูกกว่าของบ้านเรานะคะทุกคน ค่ะและในคลิปนี้นะคะบัวบุษบงก็ได้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศยามค่ำคืนในบางจุดของเมืองซาปากันไปแล้วนะคะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะส่งมอบกำลังใจให้กันด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะและขอขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมอบให้กันมาโดยตลอดนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ